7เอาเลข7เลยดีกว่า นะบ้านเลขที่สุดท้ายนะตัวสุดท้ายลงท้ายด้วย7เดี๋ยวผมจะทำนายดวงนะว่าใครมีบ้านเลขที่ตกด้วยเลข7เช่น137 207หรือ 21/7 อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวเลขตัวสุดท้าย มันมีความหมายอะไรเนาะ เขาบอกว่าเลข7คือเลขของการไม่มีพี่น้องมีเหมือนไม่มีแต่ไม่รักกันโดยเฉพาะเพศชาย บ้านนี้เขาเรียกว่าบ้านเพศชายไม่ดี เขาเรียกว่าจำฝังใจสิ่งที่ไม่ดี เลข7เช่นอาจจะเป็นรุ่นตั้งแต่พ่อกับอาลุงกับปู่อะไรเงี้ยเข้าใจความหมายเนาะความหมายคือมันมีข้อขัดแย้งบางอย่างของเลข7ลูกฝนมาแล้วลูกฝนก็เป็นหมอดูนะ เป็นลูกศิษย์ เป็นลูกพ่อแกนและเป็นหมอดูชื่อดังด้วยฝน Popatas 111ใช้คำว่า Popatas 111เขาก็เป็นหมอดูเนาะเรียนการเป็นหมอดู มีหลายคนนะก็เป็นหมอดูรับดู25นาที4คำถามเหมือนกับผมนี่แหละ ฉะนั้นเลข7เนี่ย เขาเรียกว่า เลขที่เคย รุ่งเรือง แต่ล้ม ความหมายก็คือรุ่งเรืองแต่ล้มความหมายคือ เคยประสบความสำเร็จเคยได้เคยมี แต่ผิดพลาด ต้องระวังเพราะเป็นเลขที่เขาเรียกว่า คนเคยสำเร็จมันไม่ได้หมายถึงสำเร็จวันนี้เนาะฉะนั้นต้องเปลี่ยนตัวเลขเพื่อให้มันความสำเร็จมันอยู่คงกระพันหรืออยู่คงถาวรและนานที่สุด ต้องระวังเลขนี้มันเป็นเลขเขาเรียกว่า เป็นเลขผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเลขที่มีตำแหน่งแห่งหนได้แต่มันเป็นเรื่องของอดีตแต่มันมีความขัดแย้งภายในครอบครัวหรือภายในตระกูล ฉะนั้นระวังนะมีการฟ้องร้องการพูดคุยกันไม่ดีอ่ะลูกฝนวันนี้เข้ามาด้วย บอกว่าเลขอะไรนะ ลูกฝนบอกว่าเลข5อ่ะลองดูเลข5นะเดี๋ยวพ่อทำนายให้ ใครที่มีบ้านเลขที่ตกด้วยเลข5ตัวสุดท้ายเนาะ ว่าแปลว่าอะไรเนาะ อ่ะเลข5เนี่ยเขาเรียกว่าเลขของการดูแล แต่ตัวเรา เขาเรียกว่า เลขไกลบ้าน ไกลที่เกิด เลขการดูแล เลขมีคนที่เหมือนกับเป็นตัวแทนเรา ก็เลขแห่งตัวแทน คล้ายๆเหมือนบ้านผมก็ได้ เลขนี้เป็นเลขที่มีพ่อแม่แต่มีคนดูแลก็อาจเป็นพี่สาวเป็นน้าเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นความหมายคือ ขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง จากคนใกล้ชิด ให้ดูแลผู้ป่วย ฉะนั้นเลข5มันเป็นเลขของ มีคนต้องถูกดูแลการพยาบาล นั่นแหละ เนาะ เลขที่5ห้องอะไรเอ่ยพักที่เชียงรายค่ะเลขไหนอ่ะ ที่ไหนลูกชบา หมอชบาก็เป็นหมอดูนะ Popatas 888เมียผมก็เป็นหมอดู Popatas 2021 แอดนะแอด Popatas 2021ใช้ไลน์เดียวกับผม หมอคลิปนะ ฉะนั้นผมเป็นหมอดูเนาะใช้วิจารณญาณในการฟัง นะครับ ก็ มีหมอเทรยาก็แอด Popatas 1616หมอ Princess of Popatas 444หมอเอมิยา Popatas 222หมอฝนเมื่อกี้บอกไป Popatas 111หมอจูเนซัว Popatas 2135หมอสรียาก็ Sweet Universe นะครับ อ่ะมาดูเลขต่อไป ฉะนั้น เลข5อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะมันเป็นเลขแห่งความกังวลเป็นห่วง เลขนี้มันจะเป็นเลขนี้ตลอดไป นะครับต้องแก้เลขนะทำให้เกิดความสุขโดยที่แบบ สบายใจมันเลขของความไม่สบายใจ กับคนในบ้านกับผู้ป่วยผู้สูงอายุหรือว่า คนที่ต้องดูแลแต่มันมีคนคอยดูแลช่วยเหลืออยู่ เลข5ไปแล้วครับ ตอนนี้เลข5อยู่เนี่ยเสร็จแล้ว เมื่อกี้เลขก่อนเลข5เลขอะไรเนาะ
7
7ตอนนี้เลขต่อไปเลย มีเลข ลูกนลินบอกเลข9ครับพ่อ บ้านเกิดลูกค่ะเลขที่25แม่นมากเนาะลูกขอบคุณครับลูกชบาหมอชบาหมอดูชื่อดัง มารีบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หมอแกนสวัสดีครับ ใช่เลยครับพ่ออยู่ไกลบ้านจริงๆค่ะตอนนี้ให้น้องชายดูแลพ่อแม่เห็นไหมบอกแล้วมันต้องมีคน แม่นจริงๆยอมรับหมอดูชื่อดัง <laughs> ชมตัวเองอีกแล้ว เราถ้าไม่แม่นก็คงไม่มีลูกศิษย์เนาะ เราต้องทำไงให้เกิดความเชื่อมั่นการดูดวงต้องมีความเชื่อมั่น เราต้องมีความศรัทธานะ ถ้าเราอยากจะดูดวงใครหรือว่าเราอยากจะ เปลี่ยนแปลงชีวิต ตัวเองอ่ะเราก็ต้อง เขาเรียกว่ามีความมั่นใจ เราจะไปถึงตรงจุดนั้นได้ มาดูเลข9กันมา ใครมีบ้านเลขที่ตกด้วยเลข9ตัวสุดท้ายเนาะ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยน1ตัวเลขเนาะขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวไปติดที่บ้านตัวเอง เลขนี้มาจากผมนะเอาไป ทำเองหาวัสดุอะไรก็ได้นะครับ ไปติดที่เสาตรงข้ามบ้านเลขที่ตัวเอง บางทีบอกเสาบ้านเลขที่ไปติดข้างหลัง บอกตรงข้ามหมายถึงอีกเสาหนึ่งนะ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะบางทีอาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนได้นะครับอ่ะมาดูเลข9เขาเรียกว่าเลขของคนผู้ชายไม่มีเดี๋ยวจะบอกก่อน บ้านเลขที่9ตกด้วยเลข9เป็นเลขสุดท้าย มันมี2สถานะให้เกิดสำหรับบ้านนั้น <coughs> เป็นผู้ชายแก่ หรือไม่มีผู้ชายอยู่ ชื่ออาจจะมีอยู่ในนั้นแต่ตัวไม่มี ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งไปนอนอีกที่หนึ่ง ฉะนั้นมันจะ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพเกี่ยวเรื่องกับชีวิต ใช่ครับพ่อแม่นที่สุดในจักรวาล ชี้นำให้แก้ไขด้วยค่ะ เลขตัวเดียวเปลี่ยนชีวิตเพราะว่ามันสำคัญไม่งั้นมันจะเกิดปัญหากับผู้ชาย เช่นผู้ชายไม่อยู่สามีไม่อยู่พ่อไม่อยู่ปู่ไม่อยู่ลูกชายไม่อยู่มันจะเกิดขึ้นมันจะไปส่งผลกับผู้ชาย รีบเปลี่ยนนะ ไม่อยู่มีสองแบบนะอย่าล้างเลิกหรือ ตาย เพราะว่าเป็นเลขที่มีผลกระทบณวันนี้เลข9มาดูเลขต่อไปเลข4ไปแล้วเนาะ ใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เมื่อกี้เลขอะไรอะ
เมื่อกี้เลข9
เลขสี่ยัง
พนิดาบอกเลข4สุรสวดีบอกเลข0
759โอเค
ได้7เลข7เลข5เลข9ไปแล้วเนาะเอามาดูเลข อะไรดี เลข4แล้วกัน เพราะว่ามี2คนเนาะ ชนาปกรณ์กับพนิดาเนาะ สวัสดีค่ะดูจากแอฟริกาค่ะ เพปป้าแจ็ค สวัสดีครับ <laughs> ยินดีต้อนรับครับ ใช่จริงกับพ่ออยู่บ้านนี้แล้วป่วยบ่อย ต้องรีบเปลี่ยนนะมันเป็นเลขป่วยอ่ะเรามาดูเลข4กันดีกว่าบ้านเลขที่ตัวสุดท้ายเป็นเลข4นะ อ้าวเริ่ม วิรภาบอก วันนี้ วันลิพาวันลภาขอโทษที บุญมณีบอกว่าเพิ่งเข้ามาค่ะยินดีต้อนรับครับ อ่ะมาดูนะบ้านเลขที่ตัวสุดท้ายเป็นเลข4ต้องดูคำว่าทับเนาะหรือตัวเลขตัวสุดท้ายเนาะ รูปวีนาบอกสวัสดีครับโปรแกรมน้องคลิปอ่ะเริ่ม คนที่มีบ้านเลขที่ตัวสุดท้ายเป็นเลข4เนาะ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนหนึ่งตัวเลขนะขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว เลข4บ้านเลขที่ตัวสุดท้ายแปลว่าคุยกันไม่กี่คำทะเลาะ บ้านนี้เถียงกันตลอดโอ้โหคนหนึ่งนี่ความรู้เยอะอีกคนหนึ่งนี่เก่งมากระวังนะจะเจอสถานการณ์นี้บ่อย ฉะนั้นเลขนี้มันเป็นเลขเขาเรียกว่า มีคนในบ้านนะ คุยกันมากไม่ได้อุ้ยถ่านหมดตายแล้วงานนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ
อ๋อ
ลาก่อนแล้วนะครับทุกคน ไฟดับแล้วบ๊ายบายครับ